ค่ะท่านผู้ชมคะเจาะข่าวเด้งในวันนี้นะคะเราจะไปตามติดกันกับการอดข้าวประท้วงของเพนกวินพริษฐ์ชิวรักษ์ละค่ะทางนี้ก็เพื่อที่จะหวังผลให้ศาลนั้นได้อนุญาตให้ประกันตัวโดยที่เพนกวินเองได้อดข้าวกันมานะคะตั้งแต่เมื่อช่วงวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วเพื่อแสดงออกให้เห็นแล้วค่ะว่าตนเองนั้นยอมแลกชีวิตเพื่อทวงสิทธิ์ของตนเองในการประกันตัวแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะท่านผู้ชมคะในการอดข้าวประท้วงของเพนกวินนั้นเพนกวินยังคงกินนมนะคะน้ำหวานน้ำผลไม้แบรนด์รังนกรวมทั้งผลไม้กระป๋องอยู่แหละค่ะท่านผู้ชมคะขณะเดียวกันค่ะในการอดข้าวประท้วงนะคะครั้งนี้ของเพนกวินก็ปรากฏความเคลื่อนไหวให้เป็นประเด็นแล้วก็เป็นข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องละค่ะอย่างเช่นกรณีของรุ้งปนัสยาก็มีการประกาศขอค่อยๆอดข้าวจากการงดนะคะมื้อเย็นค่ะจนกระทั่งเหลือแค่เพียงนมกับน้ำหวานเท่านั้นและไม่เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคะยังมีเจ๊เจี๊ยบอีกคนนึงค่ะเจ๊เจี๊ยบอมรัตน์โชคปมิตกุลที่ขอร่วมวงกับเขาด้วยในการอดข้าวในครั้งนี้โดยเธอนะคะได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวแล้วค่ะว่า7 วันช่วงสงกรานต์จะลองอดข้าวเป็นเพื่อนเพนกวินดูโดยจะดื่มแค่น้ำนมกับผงโปรตีนเท่านั้นค่ะก็เรียกว่าอิ่มมาทั้งชีวิตแล้วจะลองอดให้รู้รสชาติกับเขาบ้างและจากข้อความที่เจ๊เจี๊ยบนั้นนะคะได้มีการแจ้งผ่าน Facebook นี่เองแหละค่ะกับความเคลื่อนไหวของเธอที่เธอนั้นจะขออดข้าวประท้วงก็มีหลายคนนะคะเข้าไปแสดงความคิดความเห็นแหละค่ะว่าไม่เห็นด้วยนะคะด้วยบอกว่าเก็บแรงเอาไว้สู้ต่อจะดีกว่าและรักษาสุขภาพเอาไว้ดีกว่าค่ะค่ะท่านผู้ชมคะนอกจากนั้นนะคะยังมีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วค่ะจาก Facebook นะคะที่ใช้ชื่อว่าอัมพาพันธ์เพชรสุวรรณค่ะซึ่งได้ทำการเผยแพร่ข้อมูลนะคะว่านายพริษฐ์ชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินเสียชีวิตในระหว่างที่ถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วสภาพศพมีร่องรอยถูกรัดคอและนอกจากนั้นนะคะในสตอรี่ยังมีการลงเนื้อหาเพิ่มเติมเอาไว้อีกด้วยล่ะค่ะว่ามีเจ้าหน้าที่ปลุกเพนกวินนะคะกลางดึกแล้วใช้กำลังทุบตีทำร้ายร่างกายบังคับให้เพนกวินเนี่ยรับประทานอาหารและไม่ปฏิบัติตัวเป็นจุดสนใจจากสังคมโดยที่มีบุคคลนะคะที่สวมใส่ชุดจิตอาสาเนี่ยอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยและจากข้อมูลอันเป็นเท็จนี่เองแหละค่ะท่านผู้ชมคะก็ทำให้ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นต้องออกมาชี้แจงเป็นการด่วนเลยทีเดียวว่าข้อความทั้งหมดนะคะที่กล่าวมาเนี่ยไม่มีความจริงอยู่แต่อย่างใดเลยโดยทางเรือนจำนะคะได้จัดเจ้าหน้าที่เวรและก็พยาบาลค่ะคอยดูแลผู้ต้องขังก็คือเพนกวินเนี่ยในเรือนจำตลอด 24 ชั่วโมงและขณะเดียวกันนะคะทางตัวเพนกวินเองขณะนี้ก็ยังคงปลอดภัยดีอีกด้วยล่ะค่ะค่ะท่านผู้ชมคะจากความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะของเพนกวินก็มีจุดประสงค์หลักแล้วค่ะก็คือหวังที่จะได้รับการประกันตัวแต่ว่าการใช้วิธีอดข้าวประท้วงนี้นะคะเพื่อที่จะข่มขู่ศาลก็ต้องถือว่าเป็นการเดินผิดทางค่ะและก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดในความคิดที่จะบีบบังคับศาลด้วยวิธีการเช่นนี้ด้วยเพนกวินเองนะคะก็คงจะคิดแหละค่ะว่าการอดข้าวประท้วงนั้นจะมีผลลัพธ์หรือว่าประโยชน์ที่เขาได้รับเนี่ยสองเด้งด้วยกันนั่นก็คือ เด้งที่ 1 การได้รับการประกันตัว และก็เด้งที่ 2 ค่ะ ยังหวังเลยค่ะว่าการเคลื่อนไหวของตนเองนั้นจะสามารถทำลายองค์กรศาลได้ แต่ก็ขอบอกเลยนะคะว่าอย่าหวังค่ะ เพราะว่าองค์กรศาลนั้นท่านรู้ทันนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะยอมทำอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในกรอบหรือว่ากระบวนการของกฎหมาย เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมคะ ทั้งเพนกวินและก็รุ้งปนัสยาเนี่ยก็เตรียมติดคุกยาวๆไปได้เลยค่ะ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะมีความคิดโง่ๆแบบนี้นั่นเอง ก็ต้องได้รับผลลัพธ์อย่างที่เราเห็นกันอยู่นั่นเองค่ะ